ป่ะพี่ใช่ป่ะ
ครับ
เห็นแค่ 120
เห็นไม่ครบใช่ครับอาจจะ
ใช่
รอบๆเลย
กูจัดให้กูเดี๋ยวกูจัดมึงให้อยู่แล้วไอ้อาเธอร์กูจัดให้มึงอยู่แล้วไอ้น้อง
ค่ะมีใครแบบว่าเศร้าๆอยู่ไหมคะ พอดีจะเตรียมเพลงเศร้ามาเดี๋ยวได้รันเพลงเศร้ากัน
ผมครับผมครับผมครับ
ก็มีครับก็มีน้องชายผมคนนึงครับผมฝากคุณส่งผ่านเสียงเพลงด้วยครับ
ต่อ
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> กูเอาคุ้มอ่ะเอาง่ายๆกูเอาคุ้มอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเป็นเพลงนี้เป็นเพลงต่อไปแล้วกันค่ะ
อ่ะจะร้องดิน้องอ๋อยัง
แล้วเธอจะกลับมาทำไมวะ
แล้วเธอจะกลับ
โอ้โห
มา
โอ้โ
ทำไม
โอ้โห
ห
เธอมาเพื่อบอกลา
ดีครับพี่เลิฟ
โอ้โห
กลับมาเพื่อตอกย้ำว่าฉันไม่ใช่
เจ็บตรงนี้อ่ะ
กลับมาทำให้คิดถึงสุดหัวใจ โปรดเธอช่วยกลับไป จะไม่ได้รักกันเหมือนเดิม ได้ยินว่าเธอกำลังเริ่มใหม่
อุ้ยตรงกับมึงเลยวะเธอตอนเนี้ย
แล้ววันนี้เธอทำไม
เขาร้องให้มึงเปล่าวะ
ถึงกลับมาหากั
มึงเขาคิดถึง
ใครพี่
น
มึงเขาคิดถึงมึงปะ
มาทำให้รู้สึกว่าสำคัญให้เราเกิดความ
น้องแล้วมึงคิดถึงเขาไหมน้องชาย
ใครพี่หมายถึงใครเนี่ย
สัมพันธ์
ถามดู
แต่ฉัน
คิดถึงเปล่า
เริ่มคิดไกลก็กลับไปหาเข
พี่หมายถึงใครอะอะไรผมงงพี่
คิดถึงไหมน้องมีบ้างไหมมีบางไหมมีแบบมีบ้างมีบ้างไหมบางเวลา
า กว่าจะลืมเธอเป็นยากรู้ไหมแล้วเธอจะกลับมาทำไม
โอ้พี่
<laughs>
เธอมาเพื่อบอกลา กลับมาเพื่อตอกย้ำว่าฉันไม่ใช
เออเพลงนี้มันไม่ได้ตรงกับเองนะแต่มันใช่เอ่งเลยอะน้อง
กลับ
มันคือเองเลยอะพี่ว่ามันคือเองเลยอะ
มา ทำคิดถึงสุดหัวใจ
โหพี่
โปรดเธอช่วยกลับไป จะไม่ได้รักกันเหมือนเดิ
โอ้พี่
ม
เนี่ยทั้งวันเนี้ยได้เดี๋ยวแม่งโหพี่เนี่ยทั้งคืนอะคืนเนี้ย
Say goodbye and leave it all behind เรื่องราวดีๆมากมาย
คิดอะไรอยู่ปะเนี่ย หืมอะไร
เออคิดอะไรอยู่ป่ะน้อง
ของเร
ทบทวน
ไม่ได้คิดอะไรเลยพี่
า
ไม่มีแบบคิดมีแบบสักนิดนึงบ้างไหมมีคิดบ้างไหม
Please don't turn back around
หมายถึงว่าคิดถึงเขาอะไรอย่างเงี้ยคิดถึงเขานานๆไม่ได้เจอกันมาหลายเดือนหลายปี
ให้ลืมทุกความว่างเปล่า
โหพี่
หยดน้ำตา ความทรงจำที่ฉันเก็บฉันเก็บย้อนกลับมา
<laughs>
ไอ้มึงจะไม่พูดคำอื่นเหรอ
ทำลายใจของฉันฉันเจ็บพยายามจะลืมภาพเธอตลอดคำที่เธอเคย
มีแต่โหพี่
นี่เต็ดไอ้นี่ไว้วะเนี่ย
บอก ตอนที่เราเคยกอด
ไอ้เหี้ย
โอ้
เออ
เออซาวแพน
ตั้งแต่สัมผัสแต่เธอไม่เคยคิดว่าเรานั้นสำคัญสำคัญทำได้เพียงจดจำเพื่อลืมมันไปทิ้งไว้เพียงในใจคงต้องเริ่มต้นใหม่ซ้ำซ้ำแล้วเธอจะกลับมาทำไม
หรือ AI อะไร พูดเป็นอยู่คำเดียว
เธอมาเพื่อบอกลา กลับมา เพื่อตอกย้ำว่าฉันไม่ใช่ กลับมาทำให้
เป็นไร
คิดถึงสุดหัวใจ
เพลงไม่ได้น่าเต้นขนาดนั้นหรือเปล่า
โปรดเธอช่วยกลับไป จะไม่ได้รัก กันเหมือนเดิม
แฟนพิต้าก็สนนะเนี่ยดูเป็นคนซนๆอยู่เนี่ยแฟนพิต้าเนี่ย
เธอไม่ใส่หน้ากาก
ดูดื้อๆอยู่เนี่ย
หน้ากากมีอ่ะ
คำที่เธอเคยบอกตอนที่เรา
พี่แจ็คเขาใส่พี่ไม่ใช่ผมพี่
ไม่พี่ใส่หน้าลิงน้องมึงใครเนี่ยมึงหมีไหนเนี่ย ไม่มีนะกูใส่หน้าลิงเล็กนะ
เธอใส่หน้ากากสิ
เออ
ผมไม่มีพี่ไม่มีครับ
ช่วยกลับ
มีแต่ผ้าคลุมครับพี่
ไม่ได้รักกันเหมือนเดิม ได้ยินว่าเธอกำลังเริ่มใหม่
ได้ยินยังน้องว่าเขากำลังเริ่มใหม่อะ
ขอบคุณครับ
ก็จบไปอีกแล้วอีกผลงานหนึ่งนะครับผม
ไหนไม่เห็นมีเลย
ตอนเพลงเศร้ากันไปก่อนแล้วกันนะฮะ เพลงที่ขอมาเดี๋ยวสิกร้องให้ตอนช่วงท้ายๆนะครับ
ได้ครับผม ได้เลยครับกับคุณเนี่ยเพลงไหนก็ได้ น้องผมรอได้เสมอ
แนทลูกอยากฟังเพลงติดฝนของพิกซี่อ่ะ
โอ้พี่โอ้พี่โอ้พี่
ไม่ได้เหรอ
โอ้พี่
ก็เพลงต่อไป วันนี้เรายอมเป็นคนใจร้ายวันหนึ่งที่ไม่ต้องตอบแชทเขาไป
โอ้โห
ดีกว่า
โอ้โห มึงบอกพี่สิว่ามึงเป็นคนที่ไม่ได้ตอบแชทเขาไม่ใช่เขาไม่ตอบแชทมึง
กินใจครับ
บอกพี่สิน้องพูดมาให้พี่ชื่นใจหน่อย
โหพี่โหพี่
ว่างหรือเปล่าจ้ะ
ว่าเธอยังคอยหลบตา ในทุกทุกคราวเวลาที่เราต้องเดินสวนกัน รู้ ว่าคงจะไม่มีวัน ที่ความสัมพันธ์ของเธอกับฉันจะ กลับมา ในตอนนั้นที่เดินจากไปก็เพราะในใจยังไม่รู้สึก ว่าลึกๆจริงๆคือฉันจะทำพลาดไป หากได้ย้อนเวลาอีกครั้งฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ เพราะว่าฉันเพิ่งเข้าใจ ในตอนนี้ ว่าฉันนั้นคือคนใจร้าย
เออใครเป็นคนใจร้ายกันแน่วะระหว่างมึงกับเขาอะน้อง พี่อยากรู้มานานแล้วอันนี้พี่สงสัยวะ
หมายถึงอะไรครับพี่
เขามึงใครใจร้ายกว่ากันวะ
หนีออกมา
โอ้ตอบยากเลยพี่
ปล่อยให้เธอนั้นต้องจม
ยากขนาดนั้นเลยเหรอ
น้ำตาแต่ฉันมาขอโทษกับเธอในวันที่สายไป
โหพี่
โหพี่
เจ็บแล้วจำคือคนเนี่ยน้องเจ็บแล้วทนคือคนแข็งแรงนะน้องชาย สู้ต่อไป
รู้ว่าเธอคงไม่อภัย กับความเสียใจที่เธอได้รับ
เขาจัด playlist มาให้มึงบ่วะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
เออ กูว่าเริ่มแปลกๆแล้ว
ไม่มีวัน กลับมารักกันและฉันก็รู้ตลอดมา
เลขอะไร
ในตอนนั้นเดินจากไปก็เพราะในใจยังไม่
ดูดิดุกดิกไม่หยุดเลยดู
ว่าลึกๆจริงๆคือฉันจะทำพลาด
เอ้ยทำไมกูไม่ได้ยินอะไรเลยวะเฮ้ยอ้าว
หากได้ หลายครั้งฉันจะไม่ทำ
กูไม่ได้ยินอะไรเลยเนี่ย
ให้เธอเสียใจ
เออ
เพราะว่าฉันเพิ่งเข้าใจในตอนนี้
มึงได้ยินปะ มึงได้ยินไหม
ว่าฉันนั้นคือคนใจร้าย
โอเค เออเต้นท่านั้นแหละนะ
คือคนที่ทำเธอร้องไห้
โอ้ยร้องเพราะอยู่แล้วครับคนเนี้ยการันตีผลงานอยู่แล้ว
มันผิดที่ฉันที่เดินหนีออกมา ปล่อยให้เธอนั้นต้องจมคลำน้ำตาแต่ฉันมา
แล้วดูรูป
ขอโทษกับเธอในวันที่สายไป
โปสเตอร์ดิ โปสเตอร์โปสเตอร์
มีบางอารมณ์ไหมที่นั่งคิดถึงเขาอยู่คนเดียวมีไหมแบบนั่งอยู่ในห้องแล้วคิดถึงเขามองเพดาน ฟัง
อะไรพี่
แบบมองเพดานเฮ้ยคิดถึงเสียงอะไรแบบเนี้ย
โอ้โห
ว่าฉัน
ไม่ได้คิดถึงแล้วมึงจะยิ้มทำไมวะน้อง
คนใจร้าย
ป้าผมไอ้นี่เหรอพี่
อะไร มึงดูดกัญชาเหรอไม่ดูดนี่
ไม่ครับ
มึงยิ้มอะไร
มันผิดที่ฉัน ที่เธอหนีออกมา ปล่อยให้เธอนั้นต้องจมคลำน้ำตาแต่ฉันมาขอโทษกับเธอว่าฉันนั้นคือคนใจร้ายฉันคือคนที่ทำเธอร้องไห้ และเสียน้ำตามันผิดที่ฉัน
รสชาติชีวิตมันก็แบบนี้แหละน้องมีหวานบ้างขมบ้างผสมกันไป มันดีนะ
เธอนั้นต้องจม
ครับพี่
เออ
สนุกไหมดีมลูกดีกว่า
ขอโทษกับเธอในวันที่สายไป
เราสนุกนะ
เกาะจราจรดี
มันผิดที่ฉันที่เดินหนีออกมาปล่อยให้เธอนั้นต้องจมคำน้ำตา
ขอเดินใจนะน้อง
แค่ต้องการขอโทษกับเธอมามันจะสายไป
ตัวนะเพื่อเปิดมาให้คน
เอเดียจาก Only Monday ครับขอบคุณครับ เพลงต่อไปฮะมาฮิวใจให้กำลังใจตัวเองให้รู้สึกดีขึ้นมาหน่อยด้วยเพลงนี้แล้วกันนะฮะ
ละครหายแล้วเพื่อน
น้องน้องน้อง เออโอ้โหมึงเล่นใหญ่เลยอะมึงเอาลูกโป่งมาใส่กูเลยอะ
เพิ่งทำอะไรฮะ
อะไรเพื่อน
อ่ะเธอเก็บลิ้นหน่อยลิ้นห้อยกัน <laughs> เก็บลิ้นหน่อย
โอ้ยแล้ว
อะไรพี่ผมไม่ได้เป็นไรเลยพี่
ลิ้นห้อย น้อง
ทำอะไรอ่ะ ลูกโป่งเพื่อน ฮะ
ท่าลูกโป่งอ่ะ
In this moment I see you. It always comes around as I believe. When the rain stops,
อยู่บนหลังยังดิกอีกเออ
you shine on me. Your light's the only thing that keeps the cold out. Moon in a summer night, whispering all the stars, they're singing like Christmas
อันนี้คือเขาร้องสดใช่ไหมแบบ หรือว่าเป็นแบบ
before us. So I tell you a million tiny things that you have never known.
สดเลยเหรออุ้ยเชี่ยโหดมากเลยนะ
It all gets tangled up inside
ไม่มีพลาดเลยนะ
when I tell you a million little reasons I'm falling for your heart.
เอาหน้า
I just want to be where you are. Such a strange thing to do. Sometimes I don't understand you, but it always brings me back to where you are.
ฟังเพลงแล้วรู้สึกไงน้องน้ำตาจะไหลปะอาเธอร์
ไหลจริงครับพี่
ทำไมคือเศร้าซึ้งในความหมายเพลง หรือยังไง
วันนี้ได้มีเธอข้างกัน
เธอ
แบบนี้
โยนให้อย่างดีอะเธอ
ก็พอที่
มึงก็พูดสิน้อง
อยากจะขอ
เธอ ฟังไม่ออกพี่อ๋อพี่
และเป็นเพราะเธอ
เดี๋ยวก็มีอะไรที่ฟังไม่เอ้าฟังไม่ออกแล้วปกติไปฟังเขาเป็นไงบ้างฟังออกไหมเวลาเขาร้องเพลง
เดินเข้ามาในชี ทำให้ทุกอย่างมันสวยงาม
หรือว่าสั่งแต่เพลงไทยเลย
ฟังกับใครพี่
ขอฉันไว้ในวันที่เธอ
เอ้าไม่เคยฟังเพลงเหรอ
โลก
ก็มีบ้างครับพี่มีบ้าง
ขอฉันได้บอก
เออแล้วไงฟังออกไหม
ให้เธอรู้ตอนนี้ ว่าเธอรู้ไหมคนที่ฉันรอ
พี่หมายถึงอะไรพี่ผมงงครับพี่แจ็ค
คือเธอคนดี So I tell you a million tiny things
โอ้โหเดี๋ยวนี้งงบ่อยนะวันนี้รู้สึกวันเด็กนะมันงงบ่อยแล้ววันเนี้ยนะ
know.
รู้สึกเหมือนเด็กแบบไม่รู้ภาษีภาษาอะน้อง
It all gets tangled up inside and I tell you
นะ เดี๋ยวกูตามน้องชายกูแป๊บไอ้สัตว์
a million little reasons I'm falling for you high. I just want to be where you are.
เปียกเปียกเปียก
Tell
ครับพี่
งงจริงครับพี่
เปียกมาผับดิ
little reason
เฮ้ยพี่
วิ่งมาหลังสุดนะแบบวิ่งมาโซนหลังอะโซนทางเข้าห้องไอ้เนี่ยห้องปกติอะไม่ใช่ห้องวีอะ
I just
ใครพี่ใคร
เออพี่อยู่ฝั่งขวา
want to be where you are.
แปลกๆพี่เกม
แดดลูกจะตาย
ขอบคุณค่ะเพลงนี้ชื่อเพลงว่า
ไปกินเลยลูกกินข้าวตรงนี้
ไม่ถึงจะตายตอนเนี้ย
Christmas Tree
อ่ะฮะ
เมื่อสักครู่มีคนขอเพลงดาวหางฮันเล่มาใช่ไหมฮะ เดี๋ยวร้องเพลงนี้เป็นเพลงต่อไปแล้วกันครับผม
คิดถึงป่ะเวลาเขาพูดแล้วเนี่ย
ระหว่างที่มีดาวดวงหนึ่งโคจรวนไปวน
นะ
วนไปวนมาในอวกาศ
มาในอวกาศ
อะไรพี่
จากวันนั้นฉันก็มองโลกไม่เหมือนเดิม
ฮะ คืออะไรวะ ทำไมเขาร้องเร็วจังวะเมื่อกี้
สิ่งที่สวยงามในชีวิตที่พบเจอ
รีมิกรีมิกครับบอสรีมิก
คงไม่เหลือคุณค่าอีกแล้วถูกมาแทนด้วยดวงตาคู่นั้นของเธอ ปฏิทินจากนี้มีไว้เพื่อนับวัน นาฬิกามีไว้เฝ้าคอยนับนาที ของชีวิตจนนับต่อจากนี้ที่จะมีไว้เพื่อเธอเท่านั้น
อย่าบอกนะไอ้เฮียนี่คือเฮียเปียกอะ
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม
อ๋อไม่ใช่
อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้ายอยากเป็นคนที่ได้นอนดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันได้ไปจุมพิษเธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ
ฟังเพลงแล้วไงน้อง
มีดาวหางดวงหนึ่งที่ยังโคจรในอวกาศ
รู้สึกไงวะ
หมายถึงอะไรครับพี่ผม
ในช่วงชีวิตจะมีหนึ่งครั้งที่มองเห็น
กูก็ถามดูว่ามึงรู้สึกไงฟังเพลงปกติ
อ๋อ feel
ได้ด้วยตา
feel ดีครับพี่
เนาะคิดถึงเขาอะนะ
ยังไม่เคยเห็นมา
โอ้โหพี่
ก่อนคอยถึงวันนั้นได้มีเธอรอดูมันด้วยกันกับฉัน ในช่วงชีวิตจะมีหนึ่งครั้งที่มองเห็นได้ด้วยตา
<laughs>
ดาวที่ฉันยังไม่เคยเห็นมาก่อนคอยถึงวันนั้นได้มีเธอรอดูมันด้วยกันกับ
4090
ไอ้เจสเจส
ฉั น
อ๋อโอเคเจสเฉย
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจน ใจ อยากเป็นคนที่ได้นอนดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันได้ไปจุมพิษเธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ
เหี้ยเปียก แล้วเดี๋ยวคนก็เริ่มกลับเยอะแล้วโอเคอยู่แล้วแบบเริ่มได้ยินเสียงคนละ
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้ายอยากเป็นคนที่ได้นอนดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันได้ไปจุมเพชรเธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ
เข้าผับไม่ได้ครับผับหายมองไม่เห็นข้าวหิวข้าว เหี้ย
อยากเป็นคนที่
เจอดาวดิ
หนักจัด
ได้ดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันได้ไปจุมเพชรเธอสักล้านครั้ง
ไอ้เหี้ยนี่หนักจัด
อยู่กับฉันไปนา
พี่ครับ พี่ต้อย
น
ไม่ครับ
มีข้าวขายไหม
ๆนะเธอ
ๆนะเธอ
มีอะไร
นะเธอ
นะเธอ
อ๋อ
ผมเลข
เลขอะไร
ผมเลข344ครับพี่
อยู่กับผมไปนานๆนะครับ
สี่สี่เหรอ
ครับ
เอ๊ะเมื่อกี้ใครพูดนะ
อะไรเนาะ
เอ้ย
อืม
ขอข้าวพี่โอ้ต้องเดินไปตรงนู้นใช่ไหม
ลองผิงไฟได้ไหมครับ
เออ
แย่ละ
ผิงไฟใช่ไหมฮะ
อยากไปตรงนู้นเลย
ครับ
นี่เขาร้องไปกี่เพลงแล้ววะ
แต่เป็นเพลงผิงไฟจากโต๊ะเก้าที่ขอมาด้วยนะ
เดี๋ยวผมมานะพี่
เพลง
เฮ้ย
Hard to breathe, but that's alright. Hush.
ขอบคุณครับ
แจ็ค
เออไปเปียก
ไอ้ยผมไม่ได้ยินใครเลยพี่เป็นไรน่ะ
ไม่มึงต้องยืนสักพักก่อนแล้วไปเปิดไปถูทีนึง
โอเคพี่โอเค
เข้ามามึงเห็นพวกเพียยังข้างหลังอะ
ผมเห็นแล้วน่ะ
กูไม่เห็นมึงนะตอนเนี้ย
เอาเอาตรงๆว่าแม่งแหลกชิบหายเลยเอาตรงเลยแหลกจริงพี่ โอ้โหไม่ไหวว่ะพี่แม่งแหลกจริง
เหี้ยเปลี่ยนตัวลั่นเลยนะกูบอกให้
ภาพเธอยืนโบกมืออยู่อีกฝั่งถนน
เอาเดี๋ยววัยรุ่น6คิวพี่เลยดิวัยรุ่น6คิวอ่ะวัยรุ่น6คิวอ่ะได้ปะ
อะไรพี่
วัยรุ่น6คิวให้พี่เลยดิ
โอ้โหพี่
เอาแค่ทางเดียวเอาแค่ทางเดียวพอแล้ว โหอะไรมึงโหอะไรมึงใช้อยู่ประจำมึงโหอะไรฮะ
ปิดใต้
ทำอะ
วัยรุ่น6คิวมึงใช้อยู่ประจำเนี่ยฮะ
ขอให้หน่อยครับ
สวยโบกมือไปสวยน้องโบกมือไป
โอ้ไม่เอา
ได้หาพี่
เอางี้จบเพลงนี้ขอแบบโบกมือแล้ววิดวิวได้ไหมอะวิดวิววิดวิว
ว่าไง ว่า
ไม่หา
โทรมาไหมว่าไงมีอะไร
เออ
โทษครับพี่
เฮ้ยไง
ใจเย็น
เฮ้ย
เปียก
โอ้ยเปียกมา
4 เดือนแล้ว
โหคอมกากเลยเหรอ โห
อากาศเริ่มเปลี่ยนไป
ไหนวะมองไม่เห็น
ที่พิงไฟในช่วงเวลาเช้า สัญญากับสายลมแล้วจะเอาความฝัน วางไว้บนอกเธอ
ภาพอย่างกากโอ้โห ภาพอย่างกากไอ้เหี้ย โอ้โหเฮ้ยมันไปตึกงั้นนะไอ้เปียก ทำไมไปตึกงั้นนะ
วันที่รอ คอยอดทนถึงวัน
พี่เรียกผมเหรอเขาเรียกใครอะ
ไม่รีหูนี่รีหูเปียเปีย
ไหวไหมเนี่ย
ผมไม่เห็นใครอะ
เฮ้ยโหลนี่ป่ะ
ไม่ต้องห่วง ส่วนเธอนั้น
ไอ้มึงควรนะนี่มึงควร มึงอย่ามึงได้ยินไหมเนี่ยเฮ้ยเปียกน้อง
มันต้องยืนไปพักหนึ่งกันเปล่ามันต้อง
เออ
เออ
กูได้ยินมึงเนี่ยโหล
กูได้ยินเนี่ยฮัลโหล
เห็นตัวกูป่ะไม่เห็นตัวกูป่ะ ว่า
ผมไม่เห็นตัวคนชื่อเปียกอะ
ไหวไหมเนี่ยมึงไหวไหมเนี่ยกูถามจริง
กี่วันแล้วหนอ เวลา
เอ้ยเอา
โอ้ยเหี้ยแคส แคสไอ้เหี้ยไม่งโคตรเสี่ยว
กี่คืนแล้วหนอ
หายไปเลยไอ้เหี้ย
วันที่รอ คอยอดทนถึงวันจะพบกัน
เนี่ยพี่
โปรดจงรู้
ไงไง
ผมยืนมายังไม่ได้ยินเสียงเพลงเลย
ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วง
ยืนไปก่อนนะยืนไปก่อน
เจสเคลียร์น้องมึงด่วนเลยนะเพื่อน เจสเคลียร์น้องมึงด่วนเลยนะ ไอ้เจสก็แคสเหรอ
ไม่แคร์ไม่แคร์แจ๊ดอยู่เนี่ย
ช่วยดูแลเธอ
กูไม่ได้ยินเสียงมัน
ไม่ได้ยินเสียงไอ้แจ็คอะ
ไม่ได้ยิน
มันไม่ได้ยินเสียง
อ่ะเธอได้ยินป่ะเธอได้ยินป่ะ
ได้ยินพี่
ได้ยินเสียงใคร
กูได้ยินเสียงมึงมึงได้ยินเสียงกูปะ
พี่เจสกับพี่อะ
ไม่เสียงนักร้องอ่ะได้ยินป่ะเสียงนักร้องได้ยินป่ะ
ดีๆที่ขอ
ได้ยินได้ยิน
โอ้ได้ยินครับพี่
สวัสดีลูกค้าคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะ
เยส เธอเยสดูดิเยส
เย้เหี้ยโคตรหล่ออะเว้ยแล้วกูหล่อจัดอ่ะ
โห
เหี้ย อ้าวเรื่อง
UNI เหรอเออ